อ่า
ไปแล่เรื่องนี้กันก่อนนะครับผมอ่ะ
อ่ะค่ะ
อยู่ในซ้ายแล้วนะครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
ครับท่านปศุสัตว์ใช่ไหมครับผม
ครับ
อ๋อ
ท่านปศุสัตว์
ครับผม
<laughs> ค่ะตอนนี้พอว่าเกิดน้ำท่วมภาคใต้เนี่ยค่ะความเดือดร้อนของพี่น้องเกษตรกรที่เลี้ยงสัตว์นี่เป็นพันธุ์พืชกันมั่งคะ
อืม ครับ
อ๋อครับก็คือ <coughs> ตามรายงานของ ของจังหวัดสุราษฎร์ธานีนั่นแหละครับ
ค่ะ
ครับ
มีในเรื่องของประกาศเป็นเขตภัยพิบัตินั้นก็คือ9อำเภอครับ
ครับ
ซึ่งที่นี่ใน9อำเภอนั้นเนี่ยก็คือว่าที่สัตว์อาจจะได้รับผลกระทบจากการเกิดภัยพิบัตินั้นมีอยู่7อำเภอด้วยกันครับ
อืม ค่ะ
ก็คืออำเภอที่1ก็คืออำเภอ กาญจนดิษฐ์2ดอนซัก3ถาชนะ4ถาช่าง5บ้านนาซ่าน แล้วก็6เทยา7ก็คืออำเภอเมืองครับ ซึ่งที่นี่ก็คือใน7อำเภอเนี่ยก็คือสัตว์ที่อาจจะได้รับผลกระทบ มันมีทั้งหมดนะครับ
ครับ
38,220 ตัวแต่ว่าก็คือเกษตรกรเนี่ย 1,047 รายนะครับ ก็คือ <coughs> ใน 38,220 ตัวเนี่ยมีโคอยู่ประมาณ 1,763 ตัว
ค่ะ
มีหมูนะครับหรือว่าสุกรเนี่ย 7,739 ตัวแล้วก็ไก่พื้นเมืองเนี่ย 28,718 ตัวนะครับแต่ว่าในขณะนี้เนี่ยก็คือยังไม่มีรายงานในเรื่องของสัตว์ตายนะครับ
อืม
สำหรับในเรื่องของ
อืม
วัวควายหรือว่าแพะแกะในเรื่องของสัตว์ สัตว์กระเพาะรวมเนี่ยเราเนี่ยก็คือในเรื่องมีในเรื่องของการเตรียม ยาอาหารสัตว์พระราชทานนะครับก็คือเป็นยาแห้งเนี่ยที่เป็นฝอนเนี่ยครับก็คือ ฝอนละ20 กิโลเนี่ย
ค่ะ
เรามีอยู่ที่ศูนย์วิจัยและพัฒนาสัตว์ สุราษฎร์ธานีนะครับในปัจจุบันเนี่ยในสต็อกเนี่ยเรามีอยู่ประมาณ 20,000 กว่าฝอนครับซึ่งเกษตรกรเนี่ยสามารถที่ผู้เดือดร้อนเนี่ยสามารถขอสนับสนุนได้นะครับ
ค่ะ
ผ่านทางปศุสัตว์อำเภอมาครับ
อ๋อครับครับ
แล้วเราก็คือ จะให้ความช่วยเหลือโดยด่วนที่สุดครับ
ค่ะ
ครับผม
เมื่อตอนนี้ทางหญ้าแห้งอะไรเนี่ยที่เรามีให้โคกระบือก็คือมีอยู่แล้วแต่ว่าถ้าในเรื่องของหมูของไก่อะไรพันเนี้ยค่ะท่าน
ครับ
คือส่วนหมาถ้าเกิดหมูกับไก่เนี่ยปัญหาก็คือว่าถ้าเกิดน้ำจุดท่วมจริงๆความจำเป็นเนี่ยอยู่ในเรื่องของ ต้องอพยพสัตว์ครับเพราะฉะนั้นเนี่ยเราต้องอาศัยรถบรรทุกไม่ว่าเรือหรือว่ารถบรรทุกเนี่ยจากส่วนราชการอื่นๆนั้นครับในจังหวัดสุราษฎร์ธานี
ครับ
ซึ่งก็คือเราก็จะได้จะทำแผนไว้ทีหลังนะครับในส่วนของตรงนี้
ครับผมแต่ว่าเบื้องต้นนี่แต่บอกว่าประสบภัยไก่20,000ว่าตัวอะไรมาเนี่ยนะครับตอนนี้คืออพยพ
ไก่20,000 กว่าตัวนี้ก็คืออยู่ในเขตภัยพิบัติเท่านั้นเองครับแต่ว่าค
ค่ะ
อ๋อืครับ
อเจ้าของนี่ปกติส่วนใหญ่มันก็คือเป็นเกษตรกรเนี่ยเขาก็คือมีในเรื่องของการบริหารจัดการ
ครับ อ๋อ
คือมีอาหารของเขาอยู่แล้วนะครับ
อืม
คืออยู่ในที่
ค่ะ
แต่ว่า
ปลอดภัยทั้งหมดแล้วนะครับ
ไอ้ เสบียง
ครับ
อาหารสัตว์สำรองเนี่ยเราก็คือ
ครับ
ที่เราเตรียมไว้เนี่ยก็คือในผักปศุสัตว์เนี่ยส่วนใหญ่ก็คือเป็นสัตว์กระเพาะรวมเท่านั้นครับ
ค่ะ
อืม
เสบียงนี่พออยู่ใช่ไหมคะ
พอครับสำหรับในคือในขณะนี้ครับ
ครับผมแสดงว่าเบื้องต้นนี้ตอนนี้ถ้าต้องการความช่วยเหลืออะไรไปที่ปศุสัตว์อำเภอที่ประสบภัยก่อนใช่ไหมครับ
อืม
ครับ
ครับผม
ค่ะ ค่ะแล้วก็ในช่วงท้ายนี้ค่ะทานปศุสัตว์ขาฝากอะไรไปถึงเกษตรกรผู้เลี้ยงสัตว์กันมั่งค่ะว่าถ้าเกิดใครต้องการความช่วยเหลือในด้านอะไรเนี่ยค่ะสามารถที่จะนอกจากปศุสัตว์อำเภอแล้วเนี่ยยังติดต่อไปช่องทางไหนได้อีกมั่ง
อืม
อ๋อนึกนะครับคือก็กรณี ต้องเกิดมีสัตว์ตายนะครับแล้วก็เป็น ถ้าเกิดกรณีมีสัตว์ตายนะครับก็คือต้องเป็นพื้นที่ที่ถ้าได้รับเงินเยียวยาเนี่ยคือต้องเป็นพื้นที่ที่ประสบภัยพิบัติแล้วเกษตรกรต้องขึ้นทะเบียน
ค่ะ
ขึ้นทะเบียนแล้วก็ปรับปรุงข้อมูลก่อนเกิดภัยเท่านั้นครับซึ่งหลักฐานที่ต้องเอามาแจ้งกับผู้สัตว์อำเภอก็มีสำเนาบัตรประชาชนสำเนาทะเบียนบ้านแล้วก็เอกสารการขึ้นทะเบียนเกษตรกร
ค่ะ
อืม
ครับแล้วก็รูปภาพสัตว์ที่ตายครับเพราะว่าตามเงื่อนไขในเรื่องของการเยียวยาเนี่ยก็คือ มันก็เป็นระเบียบ ในเรื่องของการให้ความช่วยเหลืออยู่แล้วครับแต่ว่าถ้าเกิดในอันนี้ก็คือเป็นสุด
ค่ะ
แต่ว่าถ้าเกิดในเรื่องของคณะนี้เนี่ยเกิดภัยพิบัติเนี่ย ก็คือเราเนี่ยก็คือจะทำการในเรื่องของสนับสนุนยาสัตว์พระราชทานครับ
อืม
แล้วก็ลังนำรถลำรถเนี่ยเราก็ออกในเรื่องของหน่วยสัตว์แพทย์เคลื่อนที่ครับเพื่อไปดูแลสุขภาพสัตว์ครับ
ครับ
ค่ะแต่ว่า
อืม
เพราะฉะนั้นขบวนงานของกรมปศุสัตว์ก็มีอยู่3ส่วนก็คือในขณะเกิดภัยเนี่ยก็คือช่วยเหลือในเรื่องของยาสัตว์พระราชทาน
ค่ะ
หลังเกิดภัย ก็คือในเรื่องของ รักษา ดูแลสุขภาพสัตว์แล้วก็อีกส่วนหนึ่งก็คือสัตว์ตายสูญหายนะครับก็
ค่ะ
ครับ
คือต้องแจ้ง ปศุสัตว์อำเภอตามที่ผมบอกว่าต้องมีหลักฐานอะไรบ้าง
อื
อื
ไป
ม
มครับ
แล้วครับ
ค่ะเอาอันนี้พี่น้องเกษตรกรก็ต้องเตรียมไปอาจจะไปทำการติดต่อหลังจากน้ำลดก็ได้ใช่ไหมคะคุณอา
ครับ
ใช่ครับ
ค่ะเอาวันนี้ขอบพระคุณมาค่ะท่านปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ให้ข้อมูลกับเราค่ะ
ครับขอบคุณครับ
ครับสวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะได้ค่ะท่านสมพลไวปัญญาปศุสัตว์จังหวัดสุราษฎร์ธานีนะคะ
ครับ อืม